สวัสดีครับ SNKR TODAY รองเท้าวันนี้จะขอพาทุกท่านมาชมกับ Qiaodan DS2 นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นรองเท้าวิ่ง เน้นรองรับแรงกระแทกนะครับ มาพร้อมกับโฟมที่มีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีความหนาเป็นอย่างมากนะครับผมเพื่อรองรับแรงกระแทกจากการวิ่งการเดินอะไรต่างๆนะครับ upper เนี่ยจะเป็นผ้าตาข่ายนะครับผมมีความโปร่งชัดเจนนะครับ ตรงกลางเท้าเนี่ยจะมีโลโก้นะครับ โดยจะเป็นแถบ ที พี ยู ที่วางซ้อน overlay บนหน้าผ้านะครับ แล้วก็มีลิ้นรองเท้าที่หนา ส้นเท้าที่หนานะครับ มีแผ่นหนีบเคาน์เตอร์ ส่วนพื้นชั้นกลางเนี่ยเป็นโฟมนุ่มนะ ที่ชื่อว่า Q Cozy Foam นะครับผม เท่าที่ลองจับดูเนี่ยมีความนุ่มชัดเจนนะครับ แล้วก็มีความเด้งสู้มือหน่อยๆด้วยนะ แถม insole ด้านในเนี่ยก็มีความหนาถึง เจ็ดมิลลิเมตรด้วยกัน น่าจะให้ feel ดีในตอนวิ่งนะครับ ส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยมีความหนาแล้วก็มีความทนทานได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งราคาไม่แพง เน้นการรองรับแรงกระแทกลองดูกับ Qiaodan DS สอง คู่นี้ดูนะครับ